We can get this every day. นะครับผู้จัดชิคเก้นแผนบัญชีขึ้นมาจุดตัวแล้วเออวางเงินได้ด้วยซ้ำวันนี้จะเริ่มแสงสามารถลงทุนได้ในเวลาว่างเลยนะครับต่อไปเป็นไปต่อที่มาเราพบกับแม่ทานจำเลยนะตรงนี้แหละที่บอกว่าเขาต้องการสมัครเพราะทางเราต้องการมาที่น้องที่สุดนั่งใช้ ใบพัดใบพัดจะต้องไม่เปิดให้ได้บอลบอเข้าไปแล้วหัันดูดูไปดูไปขวามือใบพัดเดี่ยวใบพักผม้ไปด้านหนขวามือ cause i talk about you 24-7 but she don't know you like i know you slim no one does she don't know what it was like for people like us growing up you gotta...